ใครที่ยังไม่ชมซีรีส์ Ms. Marvel EP ที่ 5 นะครับ กรุณาปิดคลิปนี้ไปได้เลยนะครับ เพราะว่าจะมีการพูดถึงเนื้อหาบางส่วนของซีรีส์เรื่องนี้ ยังไงแล้วก็อย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับอัคระในการที่จะทำคลิปต่อไปครับ สวัสดีชาว Akara Channel นะครับ Ms. Marvel EP ที่ 5 ครับ ถือว่า EP นี้เนี่ยเป็นการคลายปมอะไรต่างๆ ที่เราสงสัยตั้งแต่ EP ก่อนๆมาทั้งหมดครับ พร้อมทั้งจะก้าวสู่ความเป็นฮีโร่อย่างสมบูรณ์แบบของตัวละคร Kamala Khan เพราะฉะนั้นเนี่ยผมมองว่าตั้งแต่ EP ที่ 1 จนถึง EP นี้เนี่ยเป็นการเล่าพื้นเพเรื่องราวต่างๆของกามาลาทั้งหมดครับ แน่นอนครับเป็นตอนที่ 5 ก็ย้อนเรื่องราวไปในช่วงปี 1942 สังเกตจากโลโก้ Marvel Studio ไหมครับ ซึ่งเขาก็ทำเป็นรูปฟิล์มเก่าๆ เพื่อให้เข้ากับบริบทของ EP นี้นั่นเองนะครับ แน่นอนครับคนที่อินกับเรื่องราวพวกนี้ก็คือคนที่อยู่ในเหตุการณ์นั้นจริงๆ โดยเฉพาะชาวอินเดียและก็ชาวปากีสถานสำหรับพวกเราแล้วเนี่ยก็ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งที่เราได้เรียนรู้ทางประวัติศาสตร์ จากซีรีส์เรื่องนี้ที่สื่อออกมานั่นเองครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมเข้าใจแล้วแหละครับว่าทำไมบางคนเนี่ยจึงคิดว่าซีรีส์เรื่องนี้มันดูไม่สนุก แต่สำหรับอัคระเองเนี่ยอัคระถือว่าได้ความรู้อะไรเยอะเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นวัฒนธรรมของชาวอินเดีย หรือวัฒนธรรมของชาวปากีสถาน ที่เป็นชาวมุสลิม รวมถึงก็ทำให้เรานั้นเนี่ยมีมุมมองต่อชาวมุสลิมที่เปลี่ยนไปด้วยครับ ใน EP นี้นะครับเราได้เห็นการพบกันจริงๆ ของทวด Aisha และก็ทวดฮาซานครับที่เล่าเรื่องราวการพบเจอกันทำให้เกิดเป็นความรักเกิดขึ้นนะครับ เราเห็นคุณทวดฮาซานเนี่ยเป็นมุสลิมที่เรียกร้องอิสรภาพที่เกิดขึ้นในเหตุการณ์ณตอนนั้นนะครับ การเจอกันระหว่าง Aisha และก็ฮาซานนั้น คือจุดเริ่มต้นของที่มาของเรื่องราวทั้งหมดที่เกิดขึ้นในซีรีส์เรื่องนี้นั่นเองครับ
ไง มีชื่อหรือเปล่า หรือให้เรียกยายหิว
ประเด็นที่เป็นจุดเชื่อมโยงของเรื่องราวนี้ก็คือคำว่าสิ่งที่เจ้าตามหาก็ตามหาเจ้าเนี่ยแหละครับ
สิ่งที่เจ้าหาก็ตามหาเจ้าและ
Aisha สิ่งที่เจ้าหาก็ตามหาเจ้า คุณเป็นคนสอนฉันเอง
มันว่าสิ่งที่เจ้าหาก็ตามหาเจ้า
เป็นสิ่งที่ฮาซานได้พูดเอาไว้ในระหว่างที่ Aisha และฮาซานได้เจอกันนะครับ แน่นอนครับเมื่อทั้งคู่รักกันแล้วก็มีลูกกันเป็นคุณยาย Sana เนี่ยนะครับ พร้อมทั้งในขณะนั้นเนี่ยเรื่องราวของการเคลื่อนย้ายประชากรจากอินเดียไปปากีสถาน ก็กำลังจะเกิดขึ้นนะครับทำให้มีการเล่าถึงรถไฟขบวนสุดท้าย และความเชื่อมโยงกับแม่ของ Kamran หรือนาชมานั่นเองนะครับณตอนนี้ Aisha เนี่ยมีมุมมองที่ไม่อยากกลับบ้านครับ เนื่องจากว่าเธอมีครอบครัว เธอมีความรัก เธอมีลูกเกิดขึ้นหรือคุณยาย Sana นั่นเองนะครับ ส่วนนาชมาเองเนี่ยเป้าหมายเดียวของเธอนั้นก็คือการที่จะกลับบ้าน ดังนั้นก็ทำให้นาชมามีความรู้สึกว่า Aisha เป็นคนทรยศตามที่เธอพูดเอาไว้ใน EP ก่อนๆนั่นเองนะครับ
ไหนคุณบอกว่าจะปกป้องหนู
ฉันจะปกป้องพวกทรยศทำไม
Aisha รู้สึกถึงภัยที่จะเกิดขึ้นกับเธอครับเรื่องราวก็เลยผูกโยงให้เหตุการณ์นี้ไปสัมพันธ์เกี่ยวข้องกับเหตุการณ์รถไฟขบวนสุดท้ายเช่นเดียวกันนะครับซึ่งก็เชื่อมโยงไปจาก EP ที่แล้วครับที่กัมมาลาก็ได้ย้อนเวลาไปในช่วงเวลานั้นด้วยนะครับทำให้เรื่องราวนั้นเนี่ยไม่ผิดคาดไปจากที่เราคิดครับกัมมาลาย้อนเวลาไปจริงแล้วก็ไปเจอกับคุณยาย Sana ตอนเด็กแน่นอนครับคนที่สร้างเส้นทางดวงดาวนั้นก็คือกัมมาลานั่นเองครับเพราะฉะนั้นทำให้ผมรู้สึกว่าเหตุการณ์ตรงนี้มันเหมือนเป็นการวนลูปของประวัติศาสตร์เกิดขึ้นแล้วมันก็สอดคล้องกับเรื่องราวของไทม์ไลน์ลักษณะของไทม์ไลน์ที่เป็นวงกลมวนหากันได้แบบไม่รู้จบที่ He Who Remains ในซีรีส์โลกิได้สร้างเอาไว้นั่นเองครับดังนั้นเนี่ยความรู้สึกของอัคระณตอนนี้สำหรับซีรีส์เรื่องนี้นะอัคระมองว่าการนำเสนอเนี่ยไม่ดีครับการนำเสนอดูเชยมากมันเหมือนเป็นสูตรสำเร็จของเรื่องราวที่เราเดาได้ตั้งแต่ต้นจนจบแล้วครับว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นเพราะฉะนั้นเนี่ยความเชยตรงนี้แหละครับทำให้ซีรีส์เรื่องนี้ดูไม่น่าดูต่อแต่ถามว่าอัคระชอบประเด็นไหนของซีรีส์เรื่องนี้หนึ่งเลยคือตัวละครครับตัวละครแต่ละตัวเนี่ยสามารถนำเอาไปทำอะไรได้ต่อไม่ว่าจะเป็นบรูโน่เองที่เขาเป็นเด็กฉลาดมากเป็นนักประดิษฐ์แน่นอนครับในอนาคตอาจจะเป็นตัวละครสำคัญตัวหนึ่งได้เลยครับนักแสดงคนที่2นั่นก็คือ Kamran ใน EP นี้เนี่ยเราเห็นเขามีพลังแล้วนะฮะปลุกพลังตัวเองได้แล้วครับจากการที่แม่ของเขาได้ปิดม่านประตูมิตินูนั่นเองนะครับส่งผลให้ Kamran นั้นมีพลังขึ้นมาและแน่นอนครับเราไม่แน่ใจว่า Kamran จะเป็นตัวร้ายตาม comic ในอนาคตหรือไม่นะครับ
กำไลอันนั้นช่วยปลดล็อกพลังนูของเธอ ไม่แน่สักวัน Kamran อาจเจอสิ่งที่ปลดล็อก
ส่วนกัมมาลาเองเนี่ยอัครเดาเลยครับว่า EP หน้าต้องเป็นการปูทางให้เธอเป็นมิสมาเวลเรื่องราวก็ผูกโยงไปกับช่วงท้ายที่สร้อยของเธอนั้นขาดออกแล้วมีรูปสัญลักษณ์คล้ายๆสัญลักษณ์สายฟ้าตรงหน้าอกของมิสมาเวลนั่นเองนะครับและนี่ก็คือที่มาหนึ่งที่เป็นสัญลักษณ์ของมิสมาเวลที่เกิดขึ้นครับ
นี่อะไร
ของกำมะลา มันหักแล้ว
ประเด็นอีกอันนึงที่เราต้องมาดูกันต่อไปก็คือเรื่องราวของผ้ารวมถึงผ้าปิดหน้าของ Kareem ครับที่ Kareem ได้มอบให้กับกัมมาลาแน่นอนครับตัวละคร Kareem หรือ Red Dagger เนี่ยเหมือนว่าจะเป็นการวางปมเอาไว้ว่าเขาจะกลับมาอีกในอนาคตถ้ากัมมาลาต้องการเพียงแค่โทรศัพท์หาเท่านั้นเองครับ
รู้ใช่ไหม ถ้ามีอะไรให้ช่วยก็แค่โทรมา
ถือได้ว่าตัวละครหลักในซีรีส์เรื่องนี้เอาไปใช้งานต่อได้เป็นอย่างดีนะฮะและพวกเขาก็ยังเป็นฮีโร่ gen ใหม่ที่สามารถเป็นอนาคตของ MCU ได้อย่างแน่นอนนะครับอีกประเด็นหนึ่งก็คือเรื่องของกำไลครับจาก EP ที่แล้วที่อัคระสงสัยว่ากำไลของทวด Aisha ตอนแรกเนี่ยกับกำไลของกัมมาลาที่เห็นเนี่ยมันมีความต่างกันเพราะว่าตอน Aisha ใส่ครั้งแรกไม่มีลายสลักแต่ตอนที่กัมมาลาใส่เนี่ยมีลายสลักแล้วที่สลักคำว่าสิ่งที่เจ้าตามหาก็ตามหาเจ้าเนี่ยนะครับซึ่งมันก็เป็นคำตอบง่ายๆก็คือ Aisha เป็นคนสลักอักขระพวกนี้ไว้นั่นเองนะครับเราต้องมาดูกันต่อไปใน EP หน้าครับว่าเรื่องราวของกำไลนั้นที่มามันจะเกี่ยวข้องกับอะไรเพราะว่าประเด็นนี้เรายังไม่ได้รับคำตอบอย่างชัดเจนว่าจุดเริ่มต้นของกำไลนั้นเนี่ยใครเป็นผู้ครอบครองนะครับตามที่อัคระเข้าใจนะใน EP หน้าเราก็ยังไม่เข้าใจหรอกครับว่ากำไลมาจากไหน เพราะคำตอบตรงนี้ MCU ต้องเอาไปเล่นอีกยาวครับ EP หน้าอัคระเดาว่าเขาจะพูดถึงการเป็นมิสมาเวลเต็มตัวของกัมมาลานั่นเองครับ ยังไงแล้วในทั้งหมดทั้งมวลนี้ของ Ms. Marvel EP ที่ 5 อัคระชอบฉากหนึ่งครับ ก็คือฉากที่คุณยาย Sana เนี่ยเห็นรูปครอบครัวของเธอพร้อมหน้าพร้อมตานะครับ ความรู้สึกก็คือรู้สึกดีใจไปคุณยาย และในระหว่างนั้นเนี่ยก็ดีใจที่เห็นครอบครัวของกัมมาลา ความสัมพันธ์ระหว่างแม่ของกัมมาลากับคุณยายกัมมาลา ก็เข้าใจกันมากขึ้นนั่นเองครับ และนี่ก็คือจุดดีของซีรีส์เรื่องนี้ก็คือ มันทำให้ผมเข้าถึงตัวละคร และก็ทำให้เรารู้สึกว่าตัวละครเนี่ยคือคนคนหนึ่งที่เรารู้จัก และก็ลุ้นไปกับเขาว่าเรื่องราวมันจะเป็นยังไงต่อไป แต่สิ่งที่ไม่ชอบอย่างที่บอกครับว่าคือการเล่าเรื่องที่ดูเฉยเท่านั้นเองครับ
ฉันถูกตามต้องหนีแล้ว
เอาเป็นว่าใครมีประเด็นอะไรที่เกี่ยวข้องกับซีรีส์ Ms. Marvel EP ที่ 5 นะครับ สามารถมาพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้ที่คอมเมนต์ใต้คลิปด้านล่างนี้เลยครับ ถ้าอัคระพูดอะไรผิดไปหรือนำเสนออะไรที่ผิดไปก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อไม่ให้พลาดการรับชมเรื่องราวดีๆจากช่องของเรานะครับ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ